4M ช้อปไอเดีย คิดอะไรไม่ออกก็คิดออกได้ คุณเคยไหม นั่งคิดงานอยู่ครึ่งวัน สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย เพราะคิดไม่ออก ถ้าใช้ 4M มาช้อปปิ้งไอเดีย จะช่วยคุณได้แน่นอน เวลาเราคิดไอเดียไม่ออกอย่าเพิ่งรีบเครียด เพราะจริงๆแล้วไอเดียไม่ได้หายไปไหน แค่คุณยังไม่รู้ว่าจะไปหามันยังไงเท่านั้นเอง และนี่คือ 4M เครื่องมือเจ๋งๆ ที่จะพาคุณช็อปไอเดียได้แบบเร็วไว M1 มี value เริ่มที่ตัวเองก่อน ถามตัวเองก่อนเลยค่ะ ปัญหานี้เราเคยเจอมาก่อนไหม แล้วตอนนั้นเราแก้ไขยังไง แล้วได้ผลดี ตัวอย่างเช่น เคยหมดไฟตอนเรียน แล้วลองใช้ Pomodoro คือเรียน 25 นาที พัก 5 นาที work สุด งั้นปัญหานี้ก็ลองใช้วิธีเดิมก่อนเลย M2 Made Value มองคนอื่นบ้าง คนอื่นเจอปัญหานี้ไหม เขาแก้ยังไงแล้ว work ลองส่องเพื่อน รุ่นพี่ YouTube เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่น ไอเดียที่คุณขโมยได้แบบไม่ผิดกติกา ตัวอย่างเช่น เพื่อนในกลุ่มอ่านไม่ทันสอบ แต่เขาวาด mind map สรุปได้หนึ่งหน้า แล้วเขาจำแม่นขึ้นมาก คุณก็ลองลองดูบ้าง M3 Moral Value อย่าลืมมองผลกระทบ ถ้าแก้แบบนี้แล้วจะกระทบใคร มันขัดกับสิ่งที่เราเชื่อไหม ตัวอย่างเช่น อยากโกงข้อสอบ เพราะไม่มีเวลาอ่าน แต่ลึกๆรู้ว่าเราซื่อสัตย์และไม่อยากเสียศรัทธาตัวเอง งั้นเราลองขอสอบซ่อม หรือคุยกับอาจารย์ดีไหม M4 Mankind Value ขยายมุมมองให้กว้าง ปัญหานี้คนอื่นในโลกเขาเจอไหม และเขาแก้กันยังไง ลองหาข้อมูล Google Reddit YouTube TED Talk อะไรก็ได้ ตัวอย่างเช่น คนทั่วโลกเขาเจอภาวะหมดไฟ หลายคนใช้วิธีวิ่ง เขียนบันทึกหรือ digital detox ลองเลือกหนึ่งวิธีมาทดลองใช้ดู แค่มี 4M คุณก็ไม่ต้องคิดมั่วอีกต่อไป เพราะมันคือกรอบคิดที่ทำให้คุณ 1. เข้าใจตัวเอง 2. มองเห็นทางเลือก 3. และหยิบไอเดียได้ไว เหมือนเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ สรุปก็คือ คิดอะไรไม่ออกไม่เป็นไร บางทีเราไม่ได้ไม่มีไอเดีย แค่ยังไม่รู้ว่าเราจะเริ่มหายังไงต่างหาก และ 4M จะเป็นตะกร้าให้คุณได้ช็อปไอเดียแบบมือโปรเลยค่ะ ฝากไว้นะคะ ไอเดียไม่ใช่ของวิเศษที่ต้องรอให้ตกมาจากฟ้า มันคือของที่คุณสร้างเองได้ ถ้าคุณรู้ว่าจะถามคำถามอะไรบ้าง หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ